สวัสดีครับ วันนี้เราจะกลับมาเล่น Winning Eleven Pro Evolution Soccer สองพันเจ็ด ต่อนะครับ ซึ่งระบบควบคุมผู้เล่นเราเป็นระบบ fix นะครับ ควบคุมผู้เล่นเพียงคนเดียวนะครับ ส่วนการแข่งขันเราอยู่ในโหมด Serie A ซีซั่นที่สองครับ ซึ่งนัดนี้จะเป็นนัดที่สิบสี่นะครับ เราจะเจอกับฟิออเรนติน่านะครับ เราจะไปเยือนฟิออเรนติน่านะครับ แล้วพอจบ Serie A เราจะตามด้วยบอลถ้วยครับ ต้องเจอกับมิลานครับนัดแรกครับ โอ้ เจอฟีออก็ต้องเอาตัวจริงลงครับ แล้วเจอมิลานก็ต้องเอาตัวจริงลง โอ้โห เดี๋ยวเราไปดูอันดับตารางคะแนนก่อนนะครับ ตารางคะแนนตอนนี้ มิลานสามสิบเก้าแต้มนะครับ อินเตอร์สามสิบห้าโรม่าสามสิบ ซามโดเรียยี่สิบหกฟีออยี่สิบสองนะครับ เมสซิน่ายี่สิบสองครับลาซิโอยี่สิบเอ็ดอูดิเนเซ่ยี่สิบนะครับ เลจิน่าสิบเก้าแต้มนะครับ ปาเลโมสิบแปด โตริโนสิบแปด ปาม่าสิบแปด คีโวสิบสี่นะครับ กายาลี่สิบสี่นะครับ แอคโคลี่สิบสี่ ริเวโนสิบสองนะครับ แอตแลนตาสิบ เซน่าเก้า คาตาเนียหก เอมโปลีห้านะครับ ดาวซันโวตอนนี้ก็เคปโปสิบเอ็ดประตูนะครับ อินเตอร์ เจริโน่สิบประตูครับ มิลานครับตอตติแปดประตูโรม่านะครับ ปีโลเจ็ดประตูมิลานนะครับ โบนัสซาโซลี่นะครับ ของ ซามโดเรียเจ็ดประตูนะครับ อินซากี้หกประตูของมิลานครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปจัดตัวก่อนครับ ฟีออจะมาใน สี่สี่สอง เหมือนกันครับ กองหน้าของฟีออก็ต้องระวังครับโทนี่ครับ อดีตศูนย์หน้าอิตาลีครับ แล้วก็มีกุดจอนเซ่นนี่ครับ ซันตาน่า เดี๋ยวเราจัดตัวก่อนครับ นัดที่แล้วก็ โกสำรองนัดนี้ต้องตัวจริงลงสองนัดนะครับ โอ้โห เคปโป เอาอาเดโนลงก่อนเลยครับ โซลารี่ เอ่อ ขวาเป็นฟิโก้ เซเนติ กอตโซ โอ้โห เตเรซี่นี่ต้องพักแล้วครับ ดูท่าทำไมพักไม่ได้ครับ ต้องเก็บมาเตเรซี่หรือเปล่าครับนี่ มาเตเรซี่ ต้องเก็บปาเตเลสซี่เหรอครับไว้นัดหน้าเจอมิลานเหรอครับนี่ โอ้โหเวล่า เวล่า คอมปิโซ่เหรอครับ คอมปิโซ่ ปิโซ่อยู่ซ้ายเดเกาอยู่ขวา ปิโก้โซลารี่นะครับ ตัวสำรอง สลาตันเลโคบ้าเซซ่านี่ไม่น่าจะต้องเอาไปนะครับ เวล่า คูด เอาเป็นคูดนะครับ สำรองเราก็โคโค่ เดี๋ยวไปจัด ตันทีมเป็น เคปโปนะครับฟรีคิก ระยะไกลให้เป็น เด็กเขาครับชูดเป็นฟิโก้เตะมุมข้างซ้ายเป็นฟิโก้เตะมุมข้างขวาเป็น กอตโซ่ลูกโทษเป็นเคปโปครับ เดี๋ยว เราน่าจะใช้ชุดนี้นะครับ ฟิออเรนติน่าจะอยู่ในชุดม่วงนะครับสีม่วงครับม่วงมหากาฬนะครับ ทีมเจ้าบ้านส่วนอินเตอร์จะใส่ชุดขาวนะครับทีมเยือนนะครับ เดี๋ยวเรามาเซตอีกทีครับว่าจะชุดนี้ลงแน่ใช่ไหมครับ มูตูอ้าวอาเลนมูตูนี่ต้องระวังนะครับเบอร์เบอร์สิบเนี่ย แต่ศูนย์หน้าไม่ใช่โทนี่นะครับซันตาน่ามูตูยังลงอยู่นะครับ เราน่าจะใช้ชุดนี้นะครับวัดไปเลยครับ ฟีออจะบุกจากซ้ายไปขวาเริ่มเคลียร์ ก่อนครับ
The fans are providing a noisy and colourful backdrop for this great occasion.
เริ่มเกมครับ
Let's see what surprises are in store for us in this one.
โอ้โหตัดไม่ได้ครับ ของหลังเราลงไปช่วยกันหน่อยครับ ตัดได้ไหมครับโอ้โห
Blasi.
This is a dangerous throw-in for the defence to face.
เคโปต้องลงมาช่วยเลยครับ ตัดได้ไหมครับกองหลังเล่าอ่า ค่อยๆลำเลียงขึ้นไป
Turns defence into attack there.
ครับ โอ้โหไม่ผ่านครับไม่ผ่านไปไม่ได้ เคโปต้องยืนประกบ ไว้ครับ
Blasi.
ตัดได้ครับไปแล้ว
Neatly done.
ครับโอ้ โหเคโปอยู่นี่ไม่ส่งด้วยโอ้โห
Really dealt with that threat. Won the ball well. Potenza.
ไม่ส่งครับเด็กเกากับคอมปิโซ
No, it's been snuffed out.
โอ้ พีออกกดดันเหลือเกินครับ
It's clear.
อินเตอร์ยังไม่ได้บอลบุกขึ้นไปเลยครับ โอ้โห
Holds onto the ball.
ตัดได้ไหมครับ
Stay on the ball there.
ตัดมาสิ ครับ
Ball given away.
ไปเลยครับไปแล้ว
And Figo.
ฟิโก้ว่าไงครับฟิโก้เคโปขอ บอลแล้ว
Can he find his man?
อาเดโน่ครับไปแล้วอาเดโน่โอ้โห อาเดโน่ไปไม่ได้
Clear. Cambiasso.
เปียโซ่ไม่ส่งว่า แล้วเชียวครับ
Ball one, good defending there.
อืม
Santana.
อืม
Cordoba.
เอากอง
Here's Cambiasso.
โอ้โห
fifteen minutes gone in the first half. Not a good challenge at all. Free kick call.
โอ้โห ออกครับ ไม่ทัน
Now it's a goal kick.
อินเตอร์เก็บบอลไม่ได้ครับกองกลางสู้กองกลางฟรีออไม่ได้ครับ
Here's Crespo.
เอออาเดโน่ว่าไงครับ ไปครับฟิโก้โอ้โหจ่ายไปให้ฟิโก้แล้วฟิโก้ทำไงครับ โยนไหมครับ
From the through ball.
เคโปมาแล้วโยนครับเคโป
Adriano.
โอ้โห
Just over the bar.
อาเดโน่มงครับเคโปไม่โดน ไปยืนทับตำแหน่งกันครับ โอ้โห กดไม่ลงครับ
Pazzini.
โอ้โห
Liverani. Blasi. Well off target.
ของหลังเราว่าไง ครับอือหือ
And it's given to the keeper.
โยนไม่ถึงครับ โอ้โห
And Grosso.
กอตโต้ว่าไงครับ ไม่มีใครมาช่วยกอตโต้เลย
Looking around for support.
นั่นไงกอตโต้โอ้ โห
And the ball's out of play.
เก็บโปรออยู่ข้างหน้าแล้วครับ ไปแล้วครับโอ้โหไม่ ถึง
A really careless pass there.
ไม่ถึงเคปโปครับ
Looked a foul there, but the ref says no. Here's Crespo.
ไปครับส่งให้ โอ้โหคอม ปิ
No way through.
คอมปิโต้ไม่จับบอลครับ
They look unbeatable. Impressive defending. Almost thirty minutes gone.
เออ ไปครับคอมปิโต้ โอ้โหอานิโน่ช้าหน่อยครับ
A good delivery, and we may well see the first goal here.
ไปได้ ครับโยน ไหมครับ
And Grosso.
โอ้โห ไม่ถึงครับ ตัดได้ไหมครับ
There's a chance for a cross here.
เอาเคปโป ได้ครับ อาเดโนโอ้โหไม่ถึงครับ ไม่ถึงอาเดโนครับเคปโปโยนไปครับ
Santana,
โอ้โห
Blasi, and Mutu.
ตัดไม่ได้ครับอ้าวตัดได้ครับไปสิครับส่งเลยครับเคปโปรอแล้วเนี่ย
All one here.
โอ้ โห
Poor ball intercepted.
โอ้โห ตัดไม่ได้ตัดเลยครับตัดยิง
Can he get a shot away?
โอ้โห
Not a bad effort, but it wasn't on target.
ยิงออกเดือเกาเคโปช่วยวิ่งบี้มา
It's so important for the marker to snuff out goal attempts like that.
แล้ว โอ้โห
Dinelli
ตัดครับอ้าวอาเดโน
holds onto the ball.
อือหือ ไปเคโปหมดแล้วครับหลอดแดงแล้ว
Potenza.
เคโปวิ่งจนหมดแรงแล้วครับ
Extremely important interception there.
อินเตอร์ตัดบอลไม่ได้ครับโอ้โห ของหลังเราว่าไงครับลงไปช่วยกันหน่อย
Reginaldo. Wonderful defending there.
โอ้โหไม่ ผ่านครับ
They got a throw in. The danger is snuffed out.
ส่งไม่ผ่าน
Santana.
กองกลางปีออครับ
Here's Mutu. Is there space for a shot?
โอ้โห ทันไหมครับไม่ทันครับ
He has to do better than that. Dinelli. Liverani. Pazzini. And Mutu. In the right place at the right time.
โอ้ โห
The whistle goes for half-time, and the players head off to the dressing rooms, with the managers no doubt having plenty to say during the break. How did you see that half, Trevor?
หมดครึ่งแรกครับเสมอไป
My suggestion to them will be to play a bit wider and longer generally, and I think then they'll come out on top.
ศูนย์ศูนย์ ครับ
But so far their play's been limited, Peter.
อาเดโนมงกด
So neither team making the break, it's nil-nil.
ไม่ลงครับ เลยเคปโปไปครับ ลูกนี้ครับเคปโปก็วิ่งไล่ครับ ยิงครับโอ้โหเดอะเกายิงออก โอ้โห ครึ่งแรกนี้ ฟีออของบอล ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ยิงไปหนึ่งเข้ากรอบไปหนึ่งไม่เป็นประตูนะครับ ส่วนอินเตอร์ของบอล สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับยิงไปสองไม่เข้ากรอบเลยครับ เดี๋ยวเราดูนะครับมีคู่ไหนที่จบแล้วมิลานยิงชนะไป สองศูนย์ แล้วครับเราต้องชนะอย่างเดียวครับ ถ้าอยากตามมิลานต้องชนะอย่างเดียวครับ โอ้โห เราจะแก้เกมยังไงดีครับนี่ เนติก็ยังเล่นดีอยู่ ฟิโก้โซลารี่ ไม่เป็นไรครับลองก่อน ถึงหลังอินเตอร์จะบุกจากซ้ายไปขวาครับเริ่มเคลียร์ครับ
The second half gets underway. Let's hope for another forty-five minutes of great football here. They've switched sides for the second half.
โอ้โหไปครับ ยังได้ อยู่ไหมครับโยน
The cross from him could be dangerous.
ไหมครับ
Dacor gets it in space.
โอ้โหจะ ยิงจ่อๆให้
Oh, great defending there.
ได้เลยเว้ยเฮ้ย เอาลงไปช่วยกันหน่อยครับ
There's not a lot of support. Reginaldo.
เออเออ
And Cordoba. Javier Zanetti. Adriano.
โอ้โห อาเดโนไปแล้วเคปโปไปแล้วครับ รอแล้วเคปโปรอแล้วครับ
Is there room for a shot? Cambiasso!
ต้องให้เคปโป โอ้โห เออ
Solari. He's carried the ball forward.
โซลา รี่ว่าไงครับโอ้โห
Stayed on the ball, great position to attack.
ไม่ถึงหน้าครับ
A solid defensive play there, cutting out that pass and clearing it well.
Reginaldo.
โอ้โห
Play pushes forward then.
ของหลังเราตัดไม่ได้ครับ
Hold on to the ball, good attacking position too here. Dealt with that threat well.
เออ ส่งสิครับ เก็บโปขอบอลนี่โอ้โห
Figo. He's well beaten to the ball there.
ไปครับอาเดโน
And Adriano.
โอ้โหอาเดโนไปไม่ได้
Pazzini. fifteen minutes of the second half gone.
โอ้โห
Intercepted. Pazzini.
อือหือเคโปต้องลงมาช่วยเลยครับ ไปครับค่อยๆลำเลียงเลย
And Crespo.
ไปครับ
Dacor.
โอ้โหดาโก้เอ้ย
Here's Mutu. Pazzini. Reginaldo.
They're in a good position down the right.
Great cross.
อือ หือ
Sturdy defence here. The defence has done well so far.
ไปครับ อือหือ
Mutu.
อาเลนมู ตู
Good running off the ball here. A chance to whip it in.
ต้องบล็อก บล็อกไว้ก่อนเลยครับนั่นไงมันโยนมาแล้วจริงๆด้วยอาเลนมูตูโอ้โห
It's clear. They can swing it in from the right wing.
ของหลังเราว่าไงครับ ตัดได้ไหมครับ อือหื
Liverani.
อ
Got his foot in. And Figo.
ไปครับอาเดโน speed เลยครับ ไปไหมอาเด โนโอ้โหเค
Still their ball.
ปโปไปแล้ว
Good attacking position too.
เคปโปไปแล้ว
Can he test the keeper?
เรียบร้อย ครับอาเดโนโอ้โห
It's there! This is a vital goal at a crucial time.
ต้องอย่าง นี้ครับ ต้องอย่างนี้ ครับคิงอาเด
That has been coming for a long while now.
โนครับ สมัยที่ยังรุ่งเรืองอยู่นะครับก่อน จะไป
Well, did you see the manager on the bench then celebrating like he won the lottery when that went in? That's a measure of how much winning this game means to him.
ลูกนี้ ครับเคปโป ส่งให้อาเดโน ลากครับกดไม่ลงครับอือหือ
Great goal there, Trevor. A superb run and finish.
It's a wonderful piece of skill with great finish.
เดี๋ยวนัด หน้าต้องเอาลงอีกครับเจอมิลานครับ ซีรีเอ โคปาอิตาเลียนนัดสองครับ อินเตอร์นำไปหนึ่งศูนย์แล้วครับ
They haven't looked in much trouble, have they really, Trevor? But now they've gone behind, they'll be uh, so disappointed with the goal, won't they?
ต้อง รักษาสกอร์ให้ดีครับ
Yes, they will. So now they need to focus all their energy on grabbing the equaliser.
Liverani. Caldera. This could be the chance to equalise.
โอ้โหไม่ไล่แล้วครับกองหลังเรา เออ
There's not a lot of support.
เอาอาเดโน่ปล่อยหลุด ไปซะแล้ว
They're in a good position down the left.
กองหลังเราต้องเยอะแยะ
With his head!
ประตูโอ้ โหต้องอย่างนี้ครับ
Snapped up by the keeper.
โอ้โหตัดไม่ได้ครับ
Santana. Don't give it away there.
ไปเลยครับอือหือเคปโปได้อยู่ เออ
Ball given away.
ไปครับปีกฟิโก้
Here's Figo.
เออฟิโก้ ไปหน่อยครับฟิ โก้
They won't say no to another goal, and a good delivery here could set it up nicely.
เคปโอ้ โหไม่ ถึงเคปโปครับ เตะมุม เออปล่อย ออกครับได้เตะมุม
And the cross is put into safety by the quick thinking there of the defender. Corner. To the target in the middle.
โอ้โหไม่ถึงเคปโปครับ
Adriano.
โอ้โห
Safely stopped by the keeper.
ยิงติดครับ อ่าอาเดโน่ว่าไงครับเคโปสะบัดไปให้แล้ว
Crespo and Adriano. Wins possession to stop the attack.
โอ้โห
The ball still with them here.
ส่งสิครับ
Well found there. He's in the box.
เคโปยิงลูกนี้โอ้โหอาเดโน่ซ้ำไม่ทันครับอือหื
Crespo. And the keeper will be breathing a huge sigh of relief.
อ
Lucky there were no strikers around to pick it up.
เคโปรอแล้วครับโยนไหมครับ โอ้โห อ้าวยังไม่ ออก
Win another throw in a good position here.
เคโปรอแล้วครับ
Crespo!
เรียบร้อย ครับเคโปโมงไปแล้ว
Oh, it's gone in!
ครับ
They now have a comfortable lead.
สองศูนย์ครับ เคโปกลับมาแล้ว
In injury time. Super header there. Well, I wonder, is a pattern emerging here? They're looking confident.
ลูกนี้ ยืนรอแล้วครับ บัดเข้าไปโอ้โหลูกนี้ครับ
That was incredible, Trevor.
Yes, both sides are giving one hundred and ten percent.
อาเดโนโยน มาครับเคโปยืนคอยแล้ว
This has been an impressive contest.
โอ้โหประตูมาไม่ทันครับ อินเตอร์นำไปสอง ศูนย์แล้วครับ
They've conceded the goal at the worst time imaginable, Trevor.
Yes, that was a deadly blow. They need to score quickly to haul themselves back into it.
And Ujfalusi. Blasi. Santana.
ของหลังเราลงไปช่วยกันหน่อยครับ
It's the last chance to get one back here with a good cross.
อ่า ค่อยๆครับค่อยๆ
There's the final whistle. A simply magnificent performance by the players here, who put in absolutely everything.
จบครับ อินเตอร์ ชนะไปสอง ศูนย์ครับอาเดโน นาทีที่เจ็ดสิบ สองครับ
All the hard work has paid off,
เคโปนาทีที่ เก้าสิบครับ
and they've come away with a wonderful win.
นัดหน้าเจอมิลานครับโคปาอิตาเลียน ครับ
What for you was the decisive factor, Trevor?
ลูกนี้ครับอา
Well, I think their determination gave them what they wanted.
เดโนบงออกไปก่อนครับโอ้โหไม่ เข้าครับ
And with that, it's time for me to thank my co-commentator, Trevor Brooking.
ลูกนี้ก็เดอะเกา
Thank you, Peter.
ครับยิงออก
It was a great game of football.
ไปโอ้โห
And we hope to see you for the next broadcast. Goodbye.
ลูกนี้ครับอาเดโน่ครับเคโปส่งไปครับอาเดโน่แหวกเข้ามายิงครับโอ้โห แหวกเข้ามายิงครับ ลูกนี้ก็ยิงครับ ประตูรับได้ครับ ลูกนี้ก็เคปโปครับ ขวดโอ้โห ไม่มีตัวซ้ำครับ ลูกนี้ครับ โยนมาครับเคปโปมงครับโอ้โห เดี๋ยวดูนะครับ ครึ่งหลังนี้ฟีออครองบอล ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับยิงไปสองเข้ากรอบสองไม่เป็นประตูนะครับ ส่วนอินเตอร์ครองบอล สี่สิบเจ็ด นะครับรวมเลยนะครับ ยิงไปแปดเข้ากรอบสี่เป็นสองประตูนะครับ อาเดโน่ได้เจ็ดเลยนะครับโอ้โหโยนมาหนึ่งและยิงหนึ่งนะครับ Man of the Match เดี๋ยวเราไปดูนะครับ เวลาในเกมนะครับ อาเดโน่ยิงนาทีเจ็ดสิบสองนะครับเคโปยิงนาทีที่เก้าสิบบวกนะครับ อันนี้ เปอร์เซ็นต์ของบอลนะครับ ทั้งเกมเลยนะครับฟีออฟีออครองบอล ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับอินเตอร์ครองบอล สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เริ่มเกมถึงนาทีที่สิบห้านะครับ ฟีออครองบอล ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อินเตอร์ครองบอล สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นาทีที่สิบห้าถึงนาทีที่สามสิบนะครับ ฟีออครองบอล สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อินเตอร์ครองบอล หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นาทีที่สามสิบถึงนาทีที่สี่สิบห้านะครับ ฟีออครองบอล หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอินเตอร์ครองบอล สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เริ่มครึ่งหลังนะครับนาทีที่สี่สิบห้าถึงหกสิบนะครับ ฟีออครองบอล สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอินเตอร์ครองบอล หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นาทีที่หกสิบถึงนาทีที่เจ็ดสิบห้านะครับ ฟีออครองบอล หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอินเตอร์ครองบอล สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ นาทีที่เจ็ดสิบห้าถึงนาทีที่เก้าสิบนะครับ ฟีออครองบอล ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอินเตอร์ครองบอล สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นาทีที่สิบนะครับ อาเดโน่มงออกไปก่อนนะครับ ส่วนนาทีที่ สิบห้ากับเดเกายิงครับของของอินเตอร์นะครับ ส่วนนาทีที่สามสิบนะครับสี่สิบสี่นะครับนาทีที่สี่สิบสี่นะครับ เป็นของฟีฟิออเรนติน่านะครับ เพสซินี่นะครับนาทีที่สี่สิบห้านะครับห้าสิบสองนะครับ เป็น คอมปิโซครับ ไม่ได้ประตูนะครับ นาทีที่หกสิบนะครับเป็นอาเดโนนะครับ ยิงเข้าไปนะครับ แล้วก็เป็นนาทีที่แปดสิบสองนะครับมีอาเดโน โซลารี่ เคโปนะครับ แล้วก็เป็นนาทีที่เก้าสิบบวกนะครับเคโปยิงเข้าไปนะครับ ส่วนของ ปีออก็มีนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ริจินาโดนะครับ ยิงไม่เข้านะครับ ฟีออเปลี่ยนสามตัวนะครับ เอาโทนี่ลงมาด้วย อันนี้เป็นเปอร์เซ็นต์ครองบอลของเจ้าบ้านก่อนนะครับเป็นฟิออเรนติน่า area ผู้เล่นจะเป็นสีเขียวๆนะครับ attack บุกอ้าวโหฟีออไม่ไม่มีเปอร์เซ็นต์ attack บุกเลยนะครับในสนามไม่มีเลย ป้องกันโอ้โหนี่ป้องกันจะเยอะกว่าอีกครับ ทุ่มได้สามฟรีคิกไม่มีนะครับ อ่าเหลืองแดงไม่มีนะครับดู corner corner kick ก็ไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งอินเตอร์นะครับอินเตอร์ทีมเยือนนะครับ area ผู้เล่นนะครับ โอ้ attack บุก attack บุกของอินเตอร์จะอยู่ทาง ฝั่งขวาครับฝั่งขวาแล้วก็ตรงหน้ากรอบเขตโทษหน่อยนึงนะครับเราก็บุกไม่เยอะเหมือนกันนะครับ ยิงไปสองนะครับได้ assist หนึ่งนะครับชูตไปแปด ยิงเข้ากรอบไปสี่นะครับ ยิงเข้าไปใน area ผู้รักษาประตูเจ็ดนะครับมงสามเท้าขวายิงสามเท้าซ้ายยิงสองนะครับ อันนี้เปอร์เซ็นต์การส่งนะครับ ส่งนะครับเจ็ดสิบเก้านะครับ เหลืองแดงไม่มีนะครับ ได้ corner kick หนึ่งครั้งนะครับเป็นฝั่งขวานะครับ อิตาเลียนครับรอบสองนะครับที่เราจะเจอมิลานนะครับเดี๋ยวเราไปดู ผลการแข่งขันซีรีเอกันก่อนนะครับคู่แรกนะครับลาซิโอ แพ้เอซีมิลานไป ศูนย์สอง นะครับโอ้โหลาซิโอนี่ก็ไม่ไหวเลยครับ เมสซิน่าเสมอเรจิน่า หนึ่งหนึ่ง นะครับ เอมโปลีแพ้ปาเลโมไป ศูนย์สอง นะครับ คิเอโวเสมอเซียน่า ศูนย์ศูนย์ นะครับ คาตาเนียแพ้โตริโน่ ศูนย์สอง กายาลี่แพ้อูเดเนเซ่ หนึ่งสอง นะครับ ปาม่าแพ้ลิเวโน่ไป ศูนย์สอง โรม่าชนะเอคโคลี่ไป สามศูนย์ นะครับ แอตแลนตาแพ้ซามโดเรียไป หนึ่งศูนย์ นะครับ ฟิออเรนติน่าแพ้ อินเตอร์ไป ศูนย์สอง นะครับ เดี๋ยวเราไปดูดาวซันโวนะครับ เอ่อเดี๋ยวเราไปดูดูดูตารางคะแนนก่อนนะครับ มิลาน สี่สิบสอง คะแนนนะครับตามด้วยอินเตอร์ สามสิบแปด โรม่า สามสิบสาม นะครับ ซามโดเรีย ยี่สิบเก้า นะครับ เมสซิน่า ยี่สิบสาม อูเดนเซ่ ยี่สิบสาม นะครับ ปิออ ยี่สิบสอง ปาเลโม ยี่สิบเอ็ด โตริโน่ ยี่สิบเอ็ด ลาซิโอ ยี่สิบเอ็ด เรจิน่า ยี่สิบ ปาม่า สิบหก ริเวโน่ สิบห้า คีเอโวสิบห้านะครับ กายาลี่สิบสี่แอคโคลี่สิบสี่ เซียนาสิบ อตาลันตาสิบนะครับ คาตาเนียหก แล้วก็เอมโปลีห้านะครับ นี่คืออันดับตารางคะแนนนะครับ มิลานไม่มีเสมอไม่มีแพ้ใครเลยครับ ต้องมีจูเวนตัสมาตัดแต้มนะครับ เดี๋ยวจะต้องหาแผ่นสองพันแปดมาเล่นนะครับ ดาวซันโวสิบสองประตูนะครับ เคปโปอินเตอร์นะครับ เจลาดิโน่ไล่มาแล้วครับสิบเอ็ดประตูจากมิลานครับ ตอตติเก้าประตูจากโรม่าครับ ปิโลเจ็ดประตูจากมิลานครับ นัดหน้าจะเป็นบอลถ้วยนะครับ อิตาเลียนครับรอบสองเลกหนึ่งนะครับ อินเตอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอซีมิลานครับ ปีศาจแดงดำครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการแข่งขันแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ